ตอนนี้ก็เกือบ7 โมงเช้าแล้วนะครับ ตอนนี้เราจะออกจากโรงแรมเดอะบอสกรีน ลุยสอบ มหาลัยสารคาม ไปกัน
เขามายืนรออยู่
รอรถไง ตอนนี้จะออกจากโรงแรมนะครับ เพื่อไปที่มมส กำหนดการให้ไปถึงก่อน7:30 7:30อันนี้เราออกประมาณ 7 โมง
ถึง ตอนประมาณ 7
ก็ใช้เวลาออกจากโรงแรมเดอะบอสนี่ประมาณ 5-10 นาทีแล้วแต่รถติดไม่ติด พอดีมีโรงเรียนสตรีวิทย์มาแข่งโครงงานนะฮะ อันนี้เป็น รถ ก็เลยจะออกยากๆนิดนึง มุมจะอับๆหน่อย
นี่ไง
ไปกันต่อ
ไม่เหมือน
ที่มีชื่ออะไรเป็นส่วนประกอบของแม่มด
ไม่อันนั้นน่ะอัมบู
ต้องมีคำว่านิว
นิมโบสตาร์
ไม่นิวอะไรก็ตามมันต้องเป็น
นิมโบเอาโตสตาร์ทนิมโบ นิมโบที่เป็นรถเหรอนิมโบ ที่เราเข้า
แล้วไม่ใช่
อันนี้ก็เป็นตัวอำเภอ ตำบลหรืออำเภอดี ขามเรียม มหาลัยสารคามก็อยู่นู่นสุดถนน ก็ใหญ่โตนะ ใหญ่โตกว่าที่คิดเยอะเลย
ของเต็มเลย
ขวามือตอนนี้ก็จะเป็นตลาดที่เรามาเดินเมื่อวานนะฮะ หน้ากว้างก็เป็น100 เมตรโดยประมาณ ยาวสุดลูกหูลูกตาเลย โอเค ใกล้ถึงแล้วนะครับ
มันเดินทางแป๊บเดียวเอง
มันไม่มีรถไง เมื่อวานเราก็จะอ้อมไปอ้อมมาแยกนี้ป่ะเอ่ย นี่ไงใช่แยกนี้ เลี้ยวซ้ายลงไปนะครับ เลี้ยวซ้าย เรามองอยู่นู่นยอดปราสาทนู่นอะไรนะที่เราว่ากันนะเอ่ย เจดีย์เหรอ
พระธาตุ
พระธาตุ ก็มีหลายตึกอยู่นะฮะ อยู่ในมมส
มีร้านขายของด้วย
เมื่อวานเรามา survey ไปรอบหนึ่งแล้ว ก็เลยพอรู้จุดพอรู้เป้าหมาย ไม่งั้นก็จะหาเป้ายากอยู่
อันนี้ด้วยหรือเปล่าเนี่ยมีงานแข่งมวย
ก็มีหลายงานอยู่วันนี้
วันนี้ตอน
ก็ขับรถ
มาฤคมาศ
ตึกที่เห็นข้างหน้านี้ก็น่าจะเป็นการจัดการนะครับตึกการจัดการ ก็จะมีจุดรอรับรถเมล์
กลับมา
อะไรนะ
แล้วก็จะยูเทิร์นเพื่อกลับไป สามแยกไฟแดงเมื่อสักครู่ที่เราเลี้ยวกลับมา
แบบ
แบบเราไม่เข้ากัน
แต่พี่แกสอบนานแล้วพี่แก
เราก็จะไป ซ้ายก่อนสามแยกไฟแดงนะครับเพื่อเข้าตัวตึก
แต่ว่า
ตามอัมเบล่าไปเล
มหนึ่ง
ย
ขึ้นมหนึ่งใช่ไหม
อ้าวสาวๆเตรียมตัวนะจ๊ะ สู้ๆทำเท่าที่ทำได้อย่าไปกดดันตัวเอง ไหนแพรวาโผล่หน้ามาหน่อย
แปลว่า
โผล่หน้ามาหน่อย นี่ฮะอันนี้ก็เป็นทีมงาน อีกหนึ่งท่านนะฮะที่ร่วมฝ่าฟันอุปสรรค มาจากอุดรใช้เวลาประมาณ2 ชั่วโมงครึ่งถึง3 ชั่วโมง
ชานมไข่มุก
ให้มาถึงก่อน7:30ตอนนี้ก็เกือบ 7:10 รถเริ่มเยอะละ
เนี่ยคือ ตอนนี้ อันนี้คืออะไรกฎหมายอะไรกฎหมายไง
วันนี้ก็จะมีแข่งกิจกรรมหลากหลายอยู่นะครับ
มีออกบูธด้วยวัน
มีแข่งนิทรรศการน่าจะมีวิ่งมาราธอนด้วยหรือเปล่าไม่มั่นใจนะ
เยอะจัง นั่นไง
อะไร
โรงเรียน
รถตอนที่เห็นรถรอมันจะเป็นรถตู้สีดำครูนะเนี่ยแต่ว่าไปแล้ว แต่เราไป
สุรินทร์ก็มา บัวเขตวิทยา นี่ฮะตึกจะเป็นตึกตัวนี้นี่ที่เราจะมาส่งน้อง
ใส่แว่นทำทรงแป๊บ
สวยไหมเอ่ย สวยสวย โอ้ วันนี้มาสอบใช่ไหมนี่
โอ้ย
โอ้ยโรงเรียนอะไรอ่ะ
โอ้ย โอ้ย
แบบนี้โรงเรียนอะไรอ่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อุ้ยคนเยอะจังอ่ะ
มันจะมีแข่งวิ่งมาราธอนด้วยนะครับ
จริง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  จริง อุ้ยโอ้โหเอาไม่ได้อะไรอะไรอะไรก
ก พ
ม
ส
สกสโรงเรียนอะไรอ่ะ ไม่อยากรู้เลยอ่ะ
ไป โชคดีทุกคน
สวัสดี
สวัสดีค่ะตั้งใจทำให้เต็มที่
อืม
สู้ๆ
โอ้คนเยอะจัง
โอเคส่งสาวๆเสร็จแล้วนะครับต่อไปก็กลับที่พักเหมือนเดิมครับ ใช้เวลาประมาณ 5-10 นาทีเหมือนเดิมนะครับ ขอบคุณครับบส.สารข่าว